ห้า อาหารเสริมหากินง่ายๆสำหรับคนนอนไม่หลับ สวัสดีค่ะ นางฟ้ามิกปริญญาโทวิทยาศาสตร์ชะลอวัยดูแลคนไข้มามากกว่า สิบ ปี และเขียนหนังสือให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ ตัวแรกเลยทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นคือเมลาโทนินค่ะ ถือว่าเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ร่างกายสามารถผลิตได้เอง กินเมลาโทนินไม่อันตรายถ้าไม่ใช่โดสที่สูงเกินไปและกินด้วยขนาดที่เหมาะสมค่ะ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง มิลลิกรัม จะเป็นการสอนให้ร่างกายเรียนรู้ว่า อ้าว เมลาโทนินออกมาแล้วนะ แต่ยังออกไม่พอ ร่างกายก็จะเรียนรู้ที่จะผลิตมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเรากินเยอะ ห้า มิลหรือว่า สิบ มิล เป็นไปได้ว่าจะเมลาโทนินเกินนะคะ จะมีอาการโดยการฝันร้ายเหงื่อซกท่วมตัวใจสั่น แล้วหลังจากตื่นขึ้นมาก็คือจะง่วงแล้วก็จะเพลียค่ะ ตัวที่สอง ไฟว์ เอช ที พี ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวสารตั้งต้นของซีโรโทนิน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของความสุข และซีโรโทนินเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเมลาโทนิน และเมลาโทนินก็จะทำให้ง่วงแล้วก็ทำให้หลับค่ะ ตัวนี้โดยส่วนตัวยังไม่เคยกินนะคะ เคยกินแต่เมลาโทนิน แต่ว่าแนะนำคนไข้หลายๆคนที่เป็นภาวะซึมเศร้า ที่กิน เอช ไฟว์ ที พี ตัวเนี้ยจะทำให้หลั่งสารความสุขเพิ่มมากขึ้นค่ะ ตัวที่สามนะคะ ตัวแมกนีเซียมค่ะ ช่วยทำให้กล้ามเนื้อต่างๆนะคะ ผ่อนคลาย มันไม่รัด มันไม่ตึง เราก็จะหลับได้สบายค่ะ และส่วนตัวที่สี่นะคะ ก็คือวิตามิน บี หก ค่ะ เป็นโคเอนไซม์นะคะ ก็คือเหมือนเป็นตัวชวนเพื่อนของการสร้างซีโรโทนิน ก็คือการสร้างฮอร์โมนแห่งความสุข แล้วซีโรโทนินก็จะเอาไปสร้างเมลาโทนิน เมลาโทนินก็ทำให้ง่วง แล้วก็ทำให้หลับสบายค่ะ และตัวสุดท้ายที่อยากแนะนำเลย ตัวสมุนไพรพรหมิค่ะ เป็นอายุรเวทของทางอินเดีย ตัวนี้เป็นสมุนไพรที่ช่วยลดอาการวิตกกังวลที่ทำงานไปที่คลื่นสมอง มีการวิจัยหลังจากที่กินไป สามร้อย มิลลิกรัม สิบสอง สัปดาห์ ผลที่ออกมาคือความจำดีขึ้นและจดจำคำศัพท์ใหม่ๆได้ดีขึ้นค่ะ สำหรับตัวพรหมิอันนี้มิกจะเชียร์มากเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสมุนไพรมันไม่ใช่ตัวเคมีขอเชียร์เป็นตัวพรหมินะคะ